งแม่นว่าตาของเจ้าของ ละสิมองเบิ่งดอกบ่ได้ ฟัง แล้วก็เข้าใจ นะมาโนบเอ้ยผู้สิมาเป็นลูกสะใภ้ มีน้ำว่ากันนิกานะส่วนบิดามารดานางได้เท้าตายไปนาน แล้วนั่งกะขาวอยู่นั่นแล้วแต่ผมแดงทั้งหน้าผากนะปากแปะๆข้างบัมบัมมาคำโก ว่าอยู่ นะมาโนบเอ้ยให้แม่ขอดอกหามไว้ เอาคนไม่เตะไว้คำ นะย่านมันทำการเงินสิบ่พอดอกเบา ย้อน นะโบราณสอนดอกเตือนไว้ ไผผมแดงทั้งหน้าผากนะเพิ่นนั้นฝากบอกไว้ เป็นหญิงมั่งศาสนา นะซื้อว่าเจียมจิกนาบ่เป็นยานะสิกันหัวลูกแม่เอ้ยมันสิบอกนะบ่ฟังความพิจริตดีดบานอย่าเอา ตอนในแม่คอมนะอันฉันชาติไม่ออกผู้ใดว่าเอาสารเบียนะลูกคำเอ้ยปุ่งเงินความจอมพ้นพวกสิดันดอกอันเพื่อน นะแนวเหตุพื้นแม่นไม่แห้งเสียเอาไม่เป็นเป็นมาก่อไฟดอกเผาโจรนะพิสูจน์ดูก็หากได้ ทั้งสิไม่ยาสิฟัน นะอันแนวหวังน้ำจันบ่สมมัวกุนจะลงโซสิเอาไปสารล่วงลงก็เปลี่ยนเป่า แนวคนกินก็คือเขาอย่าเอาดินมาเกี่ยวมมนะอันอาบน้ำกับเกือบกอมอันไหนกายสาดเกียงอดลองเว้าเบิ่งก่อน นะเพิ่นนำห่วมคนบาอย่าถือตอบนะดอกคนเม อย่าสะเอาคนเมีว่าเอวกินดอกป่ายาง สิเดินทางต้องดูเส้นสิเอาเมียต้องดูห่างนะสิเบิ่งสร้างต้องเบิ่งห่างนะสิเบิ่งนั่งต้องเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งคนเฒ่าคนแก่ เบิ่งไปมืดเรียบร้อย ว่า สาแล้ว จึงคอยเอานั่นละนะ นะลวงหาง